พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโร หรือพระครูบาไก่ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ผมคนลูกลำชี ใคร่ขออนุญาตนำชีวประวัติของพระเดชพระคุณท่านออกเผยแพร่ต่อสาธารณชน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยพุทธ ญาติธรรม ญาติโยม และลูกศิษย์ลูกหาที่มีความศรัทธาต่อองค์พระครูบาไก่ให้ได้รับทราบโดยทั่วถึงกันพอสังเขปดังนี้ พระสุวิทย์ชินวโร ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนหนึ่ง หรือเดือนอ้าย ปีวอก เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่บ้านหนองก้าเหลือง หมู่ที่สอง ตำบลนาคา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของพ่อประสิทธิ์ คุณแม่ยนต์ เก่งกว่าสิงห์ มีพี่น้องร่วมอุทรทั้งหมด สี่คน พระสุวิทย์ชินวโร หรือครูบาไก่ เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง สี่คน ชีวิตในวัยเด็กพอรู้ความ อุปนิสัยจะแตกต่างจากเด็กทั่วไป จะชอบเอาดินเหนียวมาปั้นเป็นพระพุทธรูป เอากะลามะพร้าวมาทำเป็นบาตร แล้วเดินบิณฑบาตเหมือนพระ เอาไม้กวาดมาทำเป็นตาลปัตร ทำเหมือนกับพระให้พร แล้วเพื่อนๆก็จะนั่งพนมมือรับ และจะเอาดินทรายมาก่อเป็นเจดีย์ทราย ให้เพื่อนๆดูเป็นประจำ พอโตขึ้นอายุได้หกขวบ ได้เข้าเรียนหนังสือที่วัดโนนศิลา บ้านหนองก้าเหลือง ต่อจากนั้นเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนบัวเหลืองจนจบชั้นประถมปีที่หก อายุตอนนั้น สิบสอง ปี ต่อมาได้มาศึกษาธรรมะที่วัดป่าศรีมัญจา บ้านหนองไม้ตาย จากนั้นจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่วัดโคกสว่าง ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีพระครูสถิตธรรมคุณ หรือหลวงปู่เสถียร บ้านหนองไฮ เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบรรพชาแล้วก็มาจำพรรษาที่วัดป่าศรีมันจา บ้านหนองไม้ตาย เป็นเวลาหนึ่งพรรษา ต่อมาได้ไปจำพรรษากับพระอาจารย์ประดิษฐ์ รตินโก ที่วัดดอนหอ บ้านสงเปือย จังหวัดมุกดาหาร ได้ศึกษาธรรมเป็นเวลาหนึ่งพรรษา จึงกราบลาพระอาจารย์ประดิษฐ์กลับคืนมาบ้านที่อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ที่วัดป่าขุมดิน ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดป่าโสระโย บ้านขุมดิน ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น จึงได้มีโอกาสพบกับหลวงปู่เขียม โสระโย และได้เข้ากราบท่าน หลวงปู่เขียมจึงถามว่า เณรน้อย เจ้าเป็นคนบ้านใด พ่อแม่ยังเบิดบ่ สามเณรจึงตอบว่า กระผมเกิดที่บ้านหนองก้านเหลือง พ่อแม่ยังอยู่ครบ หลวงปู่เขียมท่านนั่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง จึงพูดว่า ไปอยู่ถ้ำขามกับข่อยบอ สามเณรน้อยจึงตอบว่า ไปครับ หลวงปู่จึงพาเณรน้อยไปอยู่ถ้ำขาม อำเภอพันนิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งจำพรรษาอยู่นานพอสมควร ตอนอยู่ถ้ำขามนั้น หลวงปู่เขียมได้เมตตาสอนธรรม ฝึกสมาธิภาวนาให้แก่เณรน้อยปฏิบัติเป็นทางพระป่ากรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์ฟั่น ท่านพระอาจารย์เทศ จึงได้เห็นแนวปฏิบัติ แจ้งในสมาธิญาณ จึงได้ภาคเพียรปฏิบัติเรื่อยมา จนถึงวาระสุดท้ายของหลวงปู่เขียม ตอนนั้นหลวงปู่เขียมโสระโยอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี ได้เริ่มมีอาการอาพาธลง ทำให้เณรน้อยกระวนกระวายกับการอาพาธในครั้งนี้ เมื่อคณะสานุศิษย์ตกลงกันแล้ว จึงได้นิมนต์หลวงปู่เขียมโสระโย มารักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณะศิษยานุศิษย์จึงปรึกษาตกลงกัน นำหลวงปู่ออกจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ถึงวัดป่าขุมดิน หรือวัดป่าโสระโย ของตอนเย็นวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เวลา แปดนาฬิกา ยี่สิบเก้า นาที หลวงปู่เขียม โสระโย ก็ได้ละสังขารจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งนำความโศกเศร้าอาวรณ์แก่สานุศิษย์เป็นอย่างมาก แต่สามเณรน้อยยังรอคอยหลวงปู่อยู่ที่ถ้ำขามอย่างอาลัยอาวรณ์ พอทราบข่าวว่า หลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว น้ำตาก็หลั่งออกมา บัดนี้ไทรต้นใหญ่ที่ให้ความร่มเย็น คอยปลอบคอยสั่งสอน ได้หักโค่นลงแล้ว นั่งอยู่คนเดียว มองไปทางไหน เห็นแต่ต้นไม้กับก้อนหิน ยิ่งวังเวง ยิ่งรันทดใจ น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างไม่หยุด พอเห็นรถที่จะไป กราบสรีระหลวงปู่ พอขึ้นมานั่งบนรถยนต์แล้ว ก็มีคนมาอุ้มลงจากรถ อยากจะไปกราบท่านใจแทบขาดก็ไปไม่ได้ คนที่อุ้มก็บอกให้รถรีบวิ่งออกไป เณรน้อย น้ำตานองหน้า มองตามหลังรถไปจนลับตา ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงปู่เขียมโสระโย ท่านได้มอบให้ดูแลรักษา เมื่อสิ้นหลวงปู่ เมื่อขาดหลวงปู่ ทุกอย่างก็หมดความหมาย ในขณะนั้นไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับหลวงปู่แล้ว สิ่งของทุกอย่างให้ชาวบ้าน กรรมการที่วัดถ้ำขามดูแลรักษาต่อ อำลาวัดถ้ำขาม เพื่อมากราบสรีระสังขาร เพื่อรำลึกนึกถึงบุญคุณของหลวงปู่เขียม โสระโย ที่วัดป่าขุมดิน ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดป่าโสระโย บ้านขุมดิน ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เมื่อสามเณรไก่อายุครบบวชได้ ยี่สิบ ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา หกนาฬิกาเก้านาที ที่วัดป่าโนนสำนัก ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระครูสถิตสมณคุณ หรือหลวงปู่สมาน ฐานวโร เจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี ฝ่ายธรรมยุตเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ฝุย วิชาโน เป็นพระกัมมาวาจาจารย์ พระอาจารย์เดวิด กุศลจิตโต เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ซึ่งได้รับฉายาว่า ชินวโร แปลว่าผู้ชนะอันประเสริฐ เมื่ออุปสมบทแล้วจึงได้จำพรรษาที่วัดป่าโสรโย บ้านขุมดิน ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น โดยมีท่านพระอาจารย์ไพฑูรย์ โชติธัมโม เป็นเจ้าอาวาส หลังจากบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ไม่นาน ช่วงกลางพรรษาเดือนสิบเพ็ญ คืนนั้น พระจันทร์เต็มดวง หลังจากทำวัดเย็นเสร็จแล้ว ก็ได้เดินลงมายังกุฏิเพื่อจำวัด ได้เกิดมีอาการหงุดหงิด ทุรนทุราย อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนจะเป็นไข้ ก็เลยนึกถึงคำครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมา ให้ใช้ธรรมโอสถรักษา จึงได้จัดเตรียมอัฐบริขาร เดินลงจากกุฏิเวลาสี่ทุ่มเศษๆ ได้เดินมุ่งหน้าไปทางด้านหลังเจดีย์ ห่างจากเจดีย์ประมาณหนึ่งร้อยเมตร จึงพบต้นประดู่ใหญ่ เหมาะที่จะนั่งบำเพ็ญสมาธิภาวนา จึงได้กางกฎใต้ต้นไม้ใหญ่ ก่อนที่จะนั่งบำเพ็ญสมาธิได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิภาวนาตั้งแต่ห้าทุ่มไปจนถึงตีสาม หากข้าพเจ้าทำได้ตามอธิษฐาน ขอให้อาการเจ็บป่วยอยู่นี้หาย พอได้นั่งสักพักใหญ่ ได้เกิดภาพในนิมิตขึ้น คือมีแสงสว่างจ้าพุ่งเข้ามาหาอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ไม่มีแสงอะไรเปรียบเทียบได้ และได้ยินเสียงพูดออกมาเป็นธรรมในทางปฏิบัติว่า จะมาอยู่ด้วย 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 เสียงก้องกังวานไพเราะมาก จากนั้นจึงรู้สึกตัว ช่วงเวลานั้นเป็นเวลาตีสองจะถึงตีสาม จึงได้ส่องไฟฉาย เก็บบริขารกลับกุฏิ ทำวัดระหว่างเก็บของอยู่นั้น ปรากฏมองเห็นเป็นแสงสว่างจ้ากระทบกับแสงไฟฉายที่ส่อง อยู่บริเวณข้างบาทที่ตั้งไว้ จึงหยิบขึ้นมาดู ประหลาดใจมาก เพราะเป็นพระแก้วใส ซึ่งเป็นที่อัศจรรย์ใจอย่างมาก จึงเป็นที่มาของพระครูบาไก่ ที่นั่งสมาธิญาณ มองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจึงได้มีญาติโยมทั่วสารทิศที่มีความเดือดร้อนในทุกๆด้าน ต่างก็เดินทางมาเพื่อกราบนมัสการ กราบไหว้ขอพร จากพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโร หรือพระครูบาไก่ เพื่อขอความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวให้มีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆด้านต่อเนื่องจากนั้นสืบมา ปัจจุบันพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโร หรือพระครูบาไก่ได้มาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างวัดใหม่ที่บ้านนาจารตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ชื่อวัดป่าปฐมเทวาราม ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์หลากหลายสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระวิหาร กุฏิสงฆ์ และอำนวยความสะดวกในด้านสาธารณูปโภคต่างๆ เพื่อที่จะใช้เป็นประโยชน์ กับพระภิกษุสงฆ์และญาติธรรมญาติโยม พุทธศาสนิกชนชาวไทยพุทธที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการทนุบำรุงรักษาศาสนาให้เจริญงอกงามรุ่งเรืองต่อไป สาธุ สาธุ สาธุ